ตื่นมาคุย
ใครให้อ่ะ
ไม่บอกว่าใส่แว่นแล้วเหมือนมาช่ามาก
ว้า มาแล้ว นี่นี่นี่มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วแขกของเรา
คนนี้คือเจ้าแม่อสังหาริมทรัพย์ระดับพันล้านบอกเลยว่าสวยและรวยมาก ต้องทำความรู้จักกับเขาเลยค่ะ นี่แหละเรื่องการลงทุนที่กิ๊บบอกว่าเขามีอะไรจะมาบอกเราในวันนี้นะคะโห สุดๆ คนนี้ บอกเลยว่าขอต้อนรับคุณหมวยนะคะ สิริยาเทพเจริญ รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทนุสาสิริจำกัดมหาชน โอ้
มาแล้วนะครับ
ยตายตายตายแจ็คมากับ
พี่หมวยพี่หมวย
เนียนอีกแล้วนะ
เพื่อนหนูด้วยเนี่ยเพื่อนหนูแหมประจบเลย
เฮ้ยเคลียร์ทางดิเฮ้ยคุณหมวยเชิญครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
เชิญ
ผมสวัสดี
ค่ะพี่หมวย
เลยครับพี่
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญครับพี่หมวย
พี่หมวยสวัสดีค่ะนี่ไงนี่ไง
เอา แจ็คโอ้ย
จมเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝุ่นขึ้นเต็ม
คุณคุณคุณ
เชิญเลยครับคุณหมวย
มาก สวัสดี
โอ้โห
สวัสดีค่
ค่ะ พี่หมวยเชิญ
สวัสดี
ะ
นั่งค่ะ
นะครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พี่หมวยสวัสดีพี่โอ้โหสวยเหมือนเดิมนะพี่เนาะ
ฮะแหม
โอ้โหหน้าเนอนี่ผ่อง
มันประจบเนาะพี่ห
ปากดี
เลยอะ
มวยเนาะ
งั้นถามเลยดีกว่าว่าตอนนี้นี่นะฮะอสังหาริมทรัพย์เนี่ยบูมมากเลย
เออ
คนนี่ซื้อกันให้เช่าหรือว่าซื้อเก็งกำไรกันเยอะมาก แต่ทำไมปัญหามันคือไม่มีคนมาเช่าฮะคุณหมวย
จริงๆแล้วตอนนี้เศรษฐกิจบ้านเรานี่ทุกคนกลัว
ค่ะ
ค่ะ
นะนะทุกคนกลัวแต่ทุกคนก็มองว่าจะลงทุนอะไรดีในช่วง
อือฮึ
ค่ะ
นี้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็มองว่าการลงทุนอสังหานี่มันไม่มีความเสี่ยงเขาเขา
ครับ
ค่ะ
รู้ว่าการเติบโตอสังหานี่มันแบบมันมันหลายร้อยเปอร์เซ็นต์จากที่ผ่านมานะ
ครับ
ค่ะ
สิบปีที่แล้วอ่ะสุขุมวิทเรายังเจ็ดแปดหมื่น
อ่าอ่า
เหมือนใครๆก็ชอบพูด
ตอนนี้สองแสนกว่า
ตอนนี้
ชอบพูดบอกว่ามีเงินก็ซื้อที่ดินซื้ออ
ค่ะ
ซื้ออสังห
สังหา
อสังหาดี
า
ไว้
อยู่แล้วรวยแน่นอน
แต่ก็
ตอนนี้ขึ้นไปเป็นแสนสองแสนนะฮะ
ปัญหาของอสังหาก็เยอะใช่ปัญหาก็เยอะคือหนึ่งคือพอซื้ออสังหาแล้วมันก็ไม่มีรายได้ที่เป็นประจำไง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะอืม
อ่า คนก็ต้องการให้คนเช่า
แล้วแล้ว
อ่าใช่
ค่ะแล้วแล้วอย่างโครงการ NUSA ONE เห็นเห็นว่าเป็นการลงทุนแบบใหม่คืออะไรยังไงอะคะ
ครับ
คือมันเป็นครั้งแรกในการปฏิวัติเลยมั้งคะในการที่ซื้ออสังหา
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วเพื่อการลงทุนแบบไร้ความเสี่ยง
อือหือ
อืม
ค่ะ
คือจากประสบการณ์ที่พี่ทำมาพี่รวมเอาตรงนี้อ่ะให้มองว่ามันเป็นการลงทุนแบบใหม่ที่ไม่มีความเสี่ยง
ครับ
ค่ะ
อือหือ
ฮะ
แล้ว
ได้เงิน
ค่ะ
ได้เที่ยวได้อสังหา
ค่ะ
อ
อืม
อืม
ืม
สมมุติค่ะพี่หมวย หนูเนี่ยมีเงินอยู่ก้อนหนึ่งแล้วหนูก็อยากจะลงทุนแต่หนูไม่รู้อะไรเลย
อืม อืม
อือฮึ
หนูอยากจะรู้ว่าทำไมหนูถึงต้องลงทุนกับโครงการนุสาวันคะ
ก็หนูลงทุนปุ๊บมีคนเช่ายาวนานเก้าปี
อ๋อ
ทุกคนรู้ว่าอสังหาอีกเก้าปีประเทศไทยอาจจะเท่าฮ่องกงสิงคโปร์
อ๋อ ค่ะ
คือโตหลายร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ยอมจะซื้อคอนโดไว้ให้เช่าบางคนล็อกไว้เลยนะคะยอมเสียค่าส่วนกลาง
ครับ อืม
ค่ะ
ยังไงก็คุ้ม
ค่ะ
ครับ
แต่หนูซื้อปุ๊บมีคนเช่าเก้าปีมีรายได้ประจำและอสังหาก็โต
อืม
แต่นุสาวันมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือได้
อืม
คือ
เที่ยวด้วยแปดที่ของเราแรกพักคุณคือเจ้าของ property เวลารับแขก กุ๊กกิ๊บก็บอกเพื่อนไปไปพักโรงแรมชนะ
อ๋อ
ค่ะ
มีแขกต่างประเทศมาก็ไปพักโรงแรมชนะโอ้โหมีภูเก็ตมีพัทยา
ค่ะ
อืม
อ๋อ เพราะว่าเขามี
มีกรุงเทพ
มี
เอาไว้
ที่เยอะ
ค่ะ
รับแขก
ค่ะ
ครับ
มีลูกค้าของเราบางคนเนี่ยซื้อพาพักลูกน้องไปสัมมนาพาเพื่อนไป เลี้ยงปาร์ตี้
ปาร์ตี้
อ่
ค่ะ
ค่ะ
ได้หลายที่เลยแต่
า
อืม
หลาย ๆ ที่อ๋อ
ว่าโครงการนี้ไม่ธรรมดามากเลยเพราะว่าเราต้องลงทุนมากน้อยแค่ไหนฮะคุณหมวย
ครับ
เริ่มสตาร์ตตั้งแต่สมมุติว่าห้องละสองล้านห้าก็ดาวสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็สองแสนห้า
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
อ่าสองแสนห้าอาจจะเติมเดือนหนึ่งประมาณพันกว่าบาทต่อเดือนนะคะ
ครับ
ค่ะ
แต่ถ้า ดาว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องเติมแล้วค่ะ
อ๋อ
อุ้ยดีดี
ค่าเช่าผ่อนได้เลย
อ๋อ
อื
นี่ข้อดีของNUSA
ม
ONEนี่ดีจริงๆใช่ไหมพี่ก็คือย้ำอีกทีหนึ่งมีอะไรบ้างฮะย้ำอีกทีหนึ่งฮะ
ที่สุดแล้วค่ะที่สุด ได้ได้ตังค์
อะไรตังค์แล้ว
ได้เที่ยว
ฮะ
ได้เที่ยว
ครับ
ได้อสังหา
โอ้โห
อืม
ค่ะ
ครบเลย
คือทุกอย่าง
ได้ตังค์ที่แบบ
อือฮึ
สม่ำเสมอเก้า
ครับ
ค่ะ
ปี
ค่ะ
เพราะว่าส่วนใหญ่เวลาเราเอาเงินเนี่ยไปไปซื้อคอนโดปัญหาคือมันจะหาคนเช่ายากไงแต่
อ่า เอาจริงจริง
อืม
ว่าอย่างนี้คือมันไม่ต้องไม่ต้อง worry เลยก็คือห้องได้
เปิดห้องห้าครั้งคนยังไม่เช่าก็มี มันเป็นมัน
อืม
อืม
เป็นเหมือนเป็นภาระค่ะ
อืมอืมอืม
ค่ะแล้วเห็นใน Instagram เห็นมีแบบรถลีมูซีนมี butler ไปเชิญดาราเซเลบแบบอลังการมากเลยอ่ะ
อืมอืม
พวกนั้นเราเตรียมไว้ให้สำหรับลูกค้าNUSA ONEเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
คือใครมาเป็นลูกค้าNUSA ONEก็มีลีมูซีน
โอ้
มี private jet มีที่พัก คือเราเตรียมเรื่องเที่ยวเรื่องเดินทางไว้ให้
ว้าว
เพราะมีตังค์แล้วนี่คะ
ค่ะ
ก็เที่ยวละตอนนี้
อืม
ถูกต้องครับ
อ๋อดีเนาะนี่เขาบอกว่าพรุ่งนี้จะมีงาน
ดีนะครับ
The Ultimate NUSA ONE Party จะมีโชว์พิเศษใช่ไหมคะ จากพี่เจนนี่
ครับ
แล้วก็พี่ลีเดียด้วยให้พี่หมวยพูดถึงเอ่อปาร์ตี้พรุ่งนี้ได้ไหมคะ
อ๋อมันเป็น ปาร์ตี้เย็นนี้เนี่ยเป็นการเปิดตัว
อ๋อ
ของNUSA ONE
ของสรุปวันนี้นะคะ
ค่ะ
วันนี้เย็นค่ะ
ครับ
วันนี้ตอนเย็น โอเค
อ่
ค่ะ
เป็นยัง
า
แล้วก็เสาร์
ไงคะ
เสาร์อาทิตย์นี้
อาทิตย์ห้า หก เนี่ยจะเปิดในการให้ข้อมูลว่า
ค่ะ
ค่ะ
NUSA ONEคืออะไรอะค่ะ
อ๋
ครับ
ครับ
อืม
ที่ไหนฮะห้าหกนี้ที่ไหนนะฮะ
อ
ที่ เอ็ม คอเทียค่ะชั้น
อ๋อเอ็ม
M
ทีม
ควอเทีย
ค่ะ
ควอเทียน่าสนใจมากเลยเนาะ
นะฮะ ครับใครที่
เรียนเชิญนะคะห้ามพลาดนะคะ
ค่ะ
อ่าห้ามพลาดแต่ว่าใครที่สนใจนะฮะก็รับบัตรเชิญได้นะครับอย่าลืมนะฮะไปร่วมงานกันให้มากๆเลยนะฮะ
อ่า ครับ
ค่ะ
รวมถึงคุณผู้ชมด้วยนะฮะที่สนใจอยากจะลงทุนกับNUSA ONEนะครับแต่วันนี้พี่หมวยเอาบัตรเชิญมาให้พวกเรา
ค่ะ
โอ้
นี่
อ๋อ
ดีโอ้พี่หมวยดีอยู่
ไม่ธรรมด
แล้ว
แล้ว
า
แล้วถ้าเราไปเราจะได้เห็นโชว์พิเศษอะไรจากพี่เจนนี่กับพี่ลิเดียคะแซ่บไหมคะ
ใช่ค่ะ ต้องไปดู
โชว์พิ
อ่
เย็นนี้ค่ะ
โอ้ยตายแล
า
เป็น
้ว
ผมบอกนะคุณหมวยเนี่ยเป็นผู้หญิงทั้งเก่งน่ารักแล้ว
secret อยู่
อืม
ก็นิสัยดี
โอ
นี่คุณประจ้บเขาเลย
พูดเลยแหละ ผมไม่ได้ประจบเพราะวันนี้เป็นวันดีครับเป็นวันเกิดของเขา
เออ อ๋อ อ๋อ
อ๋อจริงเหรอ
วันเกิดพี่หมวย
เดี๋ยวผมจะให้ของขวัญคือ
เอ้ ย
ผมจะซื้อของคุณสองหลัง
อ๋อ
โอเคไหม
โอ้โห
นี่คุณ
เป็นเป็นห้องน้ำกับห้องยาม
ป่ามากป่ามาก
เดี๋ยวก่อน ไม่แต่จริงๆแจ็ค
เป็นห้องอะไรนะ
ห้องน้ำอ่ะ
ถ้าคุณชอบลงทุนเกี่ยวกับอสังหาน่า
ซื้อห้องน้ำก่อน เออ
ซื้อได้เลย
สนใจนะ อันนี้จริงๆเพราะว่า
ซื้อได้เลย
เออ
คุณให้ผมกี่เปอร์เซ็นต์มากกว่านี้ก็แล้วแต่แต่ผมชอบคุณเพราะว่าวันนี้มันเกิดคุณ
ฮะ
เออ
ไม่แต่อันนี้ดีมากเลยนะปกติเนี่ยวันเกิดเราต้องให้พี่หมวยใช่ไหม
ใช่
อ่ะ
อันนี้วันเกิดพี่หมวยพี่หมวยมาให้พวกเราอะ
วันนี้เอา
เออ
ไอ้เท้าเขากระดิก
ก็ดีนะ
ระวังนะระวังนะ
ไม่ไม่แต่จริงๆอันนี้เป็นเรื่องที่ดีคุณที่คุณซื้ออะไรของคุณนะนะผมว่าเบา
เออ
คุณมาลงทุนซื้อนี้ดีกว่าคุณมาคุณมาลงทุนซื้อนี้ดีกว่า
ด่านะเดี๋ยวเขาด่านะระวังนะ โดนตบนะ
คุณมาลงทุนซื้ออย่างนี้ดีกว่า
เดี๋ยวทำแน่นอนเพราะว่าพี่หมวยมีแต่ให้พูดเลย
นะอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรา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 ย้ำกันอีกทีดีกว่านะคะ
Happy Birthday Happy Birthday
ค่ะ
ครับ
งาน The Ultimate NUSA ONE Party นะคะ
ครับ
จัดขึ้นในวันเสาร์และวันอาทิตย์ วันที่
ค่ะ
ห้า วันที่ หก กันยายนนะคะที่
อืม
The EmQuartier
ค่ะ
งานนี้ต้องบอกว่าอลังการมาก ๆ ใครที่ได้รับบัตรเชิญแล้วเนี่ยอย่าลืมไปร่วมงานนะคะ
มาก
รวมถึงคุณผู้ชมที่สนใจเนี่ยที่อยากจะลงทุนกับNUSA ONEเนี่ยก็สามารถเข้าไปสอบถามข้อมูลได้เพิ่มเติมด้วย
ได้ค่ะ
ค่ะ
แต่วันนี้วันเกิดวันเกิดจริง ๆ ใช่ไหมคะพี่หมวย
วันเกิด
จริงหรือเปล่าคะ
จริง ใช่ไหมคะ
เนี่ย
ไม่อยากบอกไม่อยากบอก
พี่หมวยใจแต่ว่า
เขินไงกลัวได้ของขวัญเยอะกลัว
กูเสียห้อง
ไม่
ได้ของขวัญเยอะ
แต่หนูอยาก
กูเสียห้อง
เออเดี๋ยวลูกค้าโทรมาพี่วันเกิดพี่
แต่หนูอยาก
happy birthday ลดให้หน่อยสิ
ไม่ ไม่แต่กิฟอยากให้พี่หมวยเนี่ยช่วยฝากอะไร
ไอ้แจ็คมึงไม่น่าพูดเลย
เออ
เกี่ยวกับคนที่อยากจะลงทุน แต่ว่ามีเงินอยากลงทุนแต่ยังไม่มีความรู้ว่ายังไม่กล้าอย่างเงี้ย
เออ
ต้อง
ค่ะฝากให้ความรู้นิดนึงได้ไหมคะ
ต้องไปสอบถามที่เอ็มคอเทียนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
งานนี้คือพลาดไม่ได้เลย
ครับ
เพราะมัน
ค่ะ
ไป
ถือว่าเป็นการลงทุนที่ไร้ความเสี่ยง
อือ
ค่ะ
ครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณหมวยมากๆเลย
หือ ค่ะ
ค่ะ
ครับ Happy Birthday
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ครับพี่
ขอบคุณค่
พี่หมวยขอบคุ
ครับ
ะ
ณ